ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับของแถมใหม่จากเซเว่นนะครับผมเพิ่งมานะครับ นี่ครับผมก็ได้มาสี่ลายนะครับเป็นอ่าเป็นตัวไว้เหน็บจับของนะครับพวก โทรศัพท์จับแว่นอะไรนี่นะครับผมก็ซื้อมานะครับแถมมานะครับซื้อของใช้อยู่แล้วนะครับในเซเว่น ได้มาสี่แบบนะครับผมมีมิกกี้เมาส์นะครับมินนี่นะครับแล้วก็มีพูพิกเลตนะครับ ชิปกับเดลนะครับผมนี่นะครับมีตาปั๊มนะครับเซเว่นนะครับเนี่ยทุกกล่องจะมีนะครับนี่ ตาปั๊มนะครับนี้จะเป็นหมีพูนะครับนี้ เป็นพิกเลตนะครับนี่ รูปแบบก็จะแยกกันเลยนะครับกล่องไม่แต่ละลายกล่องก็จะแยกกันนะครับ นี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นเดลนะครับโอเคครับ มาครับเดี๋ยวมาแกะรีวิวกันสักครู่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับนี่ครับความใหญ่ของมันก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยงอได้นะครับ นี่ครับด้านหน้าด้านหลังนะครับประมาณนี้ เป็นยางนะครับเป็นเนื้อยางนะครับสวยงามนะ อ๋อนะครับวิธีการได้มานะครับต้องซื้อครบสองร้อยบาทนะครับเขาจะแจกฟรีอันหนึ่งนะครับเลือกได้เลยนะครับ สาขา สาขาที่ลงนะครับ ก็จะมีกันนะครับหลายลายนะครับนี่ครับ มีภูนะครับนี่ มีปั๊มเซเว่นนะครับ ชัดเจนนะครับโอเคครับ ประมาณนี้นะครับพิกเลตนะ พิกเลตก็ มีปั๊มเซเว่นเหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นลายนะครับ อันนี้มีเห็ดอะไรตรงนี้นะครับเนี่ย มีเห็ดนะโอเคนะลายน่ารักน่ารักนะครับ เป็นแฟนวอล์ท ดิสนีย์นะครับน่าชอบนะครับนี่ครับ วอล์ท ดิสนีย์นะครับโอ้โหนี่หางมีหางนะข้างหลังนะครับมีลาย ลายหางนะครับ เดลนะครับ นี่ครับมันจะงอได้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมก็งอให้ดูนะครับนี่เอาโทรศัพท์ ใส่ตามภาพนะครับอย่างนี้หรือเปล่าครับนี่ครับ วางครับกันลื่นกันอะไรนะครับเหนียวมันจะเหนียวค่อนข้างเหนียวนะ หรือวางมันจะลื่นบนโต๊ะอะไรนี้ก็วาง ลองอีกทีหนึ่งกันกระแทกกันอะไรนะครับประมาณนี้นะครับ ซื้อครบสองร้อยครับได้ฟรีครับก็ ก็ไม่ไม่เสียอะไรไม่เสียหายอะไรเราซื้อของอยู่แล้วครับโอเคครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ หาซื้อกันได้นะครับเริ่มเริ่มลงแล้วของครับ นะครับใครชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ขอบคุณมากครับ